เห็นด้วยไหมคะว่า ต่อให้ชีวิตเรามีปัญหาเยอะแยะแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน งาน ความรัก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ถือว่าเล็กมากถ้าเทียบกับปัญหาสุขภาพ เพราะสุขภาพมันคือทุกอย่างในชีวิต ลองนึกภาพตามนะคะ มันคือการที่เราได้ตื่นมามีชีวิตชีวา เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ หายใจโดยที่ไม่ต้องดิ้นรน มันคือการที่คุณได้กินข้าวอร่อยอร่อย นอนหลับสบายตลอดคืน มันคือการที่ได้มีแรงอุ้มลูกอุ้มหลาน ได้เดินวิ่งเล่น ได้หัวเราะไปกับครอบครัว มันคือการได้ทำในสิ่งที่รักโดยไม่มีร่างกายมาเป็นข้อจำกัด อยากไปไหนก็ได้ไป มันคือการมีความสุขได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องมีความเจ็บปวดมาบั่นทอน ได้ใช้ชีวิตโดยไม่เป็นภาระใคร มันคือการมีอิสระที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการลงทุนกับสุขภาพจึงไม่ใช่เรื่องที่ฟุ่มเฟือย เพราะมันคือการให้ความรักกับตัวเอง มันคือของขวัญที่ให้ตัวเราในอนาคต ถ้ามีสุขภาพดี ฝันใหญ่แค่ไหนก็เป็นจริงได้ แต่ถ้าสุขภาพแย่ลง แค่เรื่องเล็กๆ ก็ไม่ไหวค่ะ อย่ารอให้สายเกินไป ดูแลไว้ตั้งแต่ตอนที่เราดูแลได้ ให้ Rich Happy ช่วยดูแลสุขภาพคุณตั้งแต่วันนี้และตลอดไป เติมความสุขให้ชีวิต Rich Happy